รัตน์นะคะผู้จัดการผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์ KGI นะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณสุโชติค่ะ
สวัสดีครับ
มาตอนปิดตลาดแล้วนะ
ครับ
โอเคเป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็ตลาดหุ้นช่วงบ่ายนะฮะ ผมเชื่อว่าอาจจะเป็นสองแรงด้วยกันที่ทำให้หลุด
อืม
1,500 จุดลงมานะครับหนึ่งก็คือนักลงทุนบางกลุ่มอาจจะขายมาก่อน
ค่ะ
เพราะว่ารอดูผลประชุมเฟดผลประชุมของโอเปกวันพรุ่งนี้
โอ้
ว่าจะออกมาหน้าตายังไงนะครับ จะเห็นว่าวันนี้เนี่ยหุ้นในกลุ่มพลังงาน underperform ตลาด อันนี้กลุ่มที่หนึ่งนะครับ คือ ลงนะส่วนใหญ่จะลง นะครับสองนะครับ ก็คือผิดหวังในเรื่องของมติครม.สักนิดนึงนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะออกมาสองเรื่องเลยก็คือช็อปช่วยชาติ แล้วก็ท่องเที่ยวไทยนะครับ ออกมาแค่เรื่องเดียวก็คือเที่ยวไทยลดหย่อนภาษี ขณะที่ช็อปช่วยชาติเนี่ยเลื่อนออกไปอีกนะฮะคงจะเป็นสัปดาห์ถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าวันนี้กลุ่มค้าปลีก นะครับ กลุ่มค้าปลีกนะครับ รวมถึงพวกที่เกี่ยวข้องกับการขายของทั้งหลายเนี่ย ลงนะฮะวันนี้นะครับ ช่วงบ่ายมีการปรับลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เลยเป็นตัวถ่วงตลาดที่เกิดขึ้นในช่วงบ่ายนะครับ แต่ว่าช่วงท้ายตลาดช่วงสักประมาณบ่าย 3ถึงบ่าย 4โมงเนี่ยก็จะมีหุ้นอยู่2กลุ่มที่เป็นพระเอกนะฮะหนุนตลาดขึ้นมาให้ขึ้นไปทดสอบ 1,500 จุดอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ยังไม่พ้นนะครับ ก็คือกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง แล้วก็กลุ่มท่องเที่ยว นะครับ ก็มีข่าวเกี่ยวกับข้องกับในเรื่องของ มาตรการเที่ยวไทยนะครับเพียงแต่กลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยเหมือนกับแรงกระตุ้นอาจจะยังไม่ค่อยหนุนเท่าไหร่นักนะครับ หรือว่าราคาหุ้นปรับขึ้นมาพอสมควรแล้ว แล้วพอข่าวออกมาก็เลยถูกขายอย่างหุ้น
ค่ะ
กลุ่มโรงแรมนะครับ แต่ว่าหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างเนี่ยปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับ ก็ขึ้นมาทดสอบ1,500อีกครั้งหนึ่ง วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้มาดูผลการประชุม
ค่ะ
OPEC นะครับ ซึ่งทางฝ่าย Research KGI เรามองว่าโอกาส ค่อนข้างสูงที่จะคุยกันไม่ลงตัว นะครับ เพราะฉะนั้นน้ำมัน อันนี้เรามองประเด็นแรกก่อนนะครับ น้ำมันอาจจะไม่ขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ต้องไปโฟกัสในหุ้นที่ได้อานิสงส์ในเรื่องนี้แทนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นเกี่ยวข้องกับพวกเม็ดพลาสติก นะครับ อย่างพวก EPG นะฮะ EPG นะครับ หรือหุ้นที่เกี่ยวข้องกับพวกสายการบิน อย่างการบินไทย AAV BA นะครับ ที่น่าจะได้อานิสงส์ในเรื่องของน้ำมันลงนะครับ แล้วก็หุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างตัวที่ฝ่าย research ชอบก็ยังคงเป็นซิโก้ นะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ฮัลโหลครับ
สิบ โก้ค่ะค่ะเชิญค่ะ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย top pick นะครับ top pick เนี่ยถ้าให้เลือกตรงกับธีมวันพรุ่งนี้นะครับ ที่เราฟันธงว่าน้ำมันลงนะครับ อันดับแรกเลยขอเลือกตัวสายการบินก็คือตัวการบินไทยนะครับ เพราะว่ามาตรการกระตุ้นภาครัฐก็เข้ามาช่วยด้วย
อืม
แล้วก็น้ำมันก็เราเชื่อว่าเราฟันธงว่าลงนะครับ ไม่ขึ้น อย่างน้อยขึ้นก็ขึ้นได้ไม่ไกลนะครับ
ค่ะ
ก็เลยเลือกเก็งกำไรตัวการบินไทยแล้วกันนะครับ เพราะว่า
ราคา
ครับก็มองตัวแนวรับ 24 นะครับ
ค่ะ
แนวต้านตรงนี้เนี่ยจะมองตัว trend line เอาไว้ที่บริเวณ 24.50 บาทนะครับ 24.50 บาท
ค่ะ
แล้วก็ถ้าทะลุ 25 บาทได้เนี่ยผมเชื่อว่า คนที่ short ตัวการบินไทยไว้อาจจะต้องมีการปิด short นะครับ ตรง 25 บาทจะเป็นแนวต้านสำคัญอีกทีหนึ่งนะครับแนวรับ
ค่ะ
24 นะครับแล้วก็จุด stop loss เนี่ยอาจจะให้ไว้ที่บริเวณ 23.80 บาท นะครับ ในส่วนของตัวซิปโก้นะฮะตัวซิปโก้วันนี้ขึ้นมาค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็ปิด
ค่ะ
gap ราคาที่เปิดเอาไว้ตอนที่เขาประกาศงบแล้วราคาตกลงมานะครับปิดที่
ค่ะ
11 บาทนะครับปิด gap ที่ 10.80 บาทพอดีเป๊ะนะฮะขึ้นมาละค่อนข้างสวยและขณะนี้มองว่าน่าจะทดสอบยอดเดิมก่อนนะครับ high เดิมที่ทำไว้บริเวณ 11.50 บาท นะครับ 11.50 บาท
ค่ะ
นะครับตัวจุด stop loss ให้ไว้ที่ 10.20 บาท นะครับสำหรับตัวซิปโก้แล้วก็แนวรับวันพรุ่งนี้จะอยู่ที่ 10.80 บาทนะครับ
ค่ะ10 บาท 8นะคะ
ครับ
ค่ะได้ค่ะแล้วมีตัวอื่นอีกไหมคะ
ครับก็2 ตัวก็ตรงกับธีมการลงทุนช่วงนี้ก่อนนะครับแล้วก็
อ๋อ อ่า
สัปดาห์หน้าก็คงจะไปโฟกัสกันอีกรอบนึงในเรื่องของช็อปช่วยชาติอีกรอบนึงนะครับ
ค่ะ อ่ะได้ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณ
ครับ
สุโชติค่ะค่ะขอบคุณ